สวัสดีครับ วันนี้จูงมือลูกออกเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะพาลูกๆของเรานะครับ ไปเที่ยวใกล้ๆบ้านนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลคืองานกองข้าวเกาะลอยศรีราชานั่นเองนะครับ
โดยงานนี้นะคะก็เป็นงานเทศกาลอาหารที่เขาจัดขึ้นทุกปี บนเกาะลอยศรีราชานั่นเองค่ะ ภายในนะคะก็มีร้านอาหารให้เลือกมากมาย แต่ละร้านนี่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ มาดูกันว่าพี่เมิร์กกับน้องเมกจะได้อะไรไปกินกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
มีสนามเด็กเล่นด้วยนะ
เดย เดย เดยหาไปมาชิมหน่อยลูก ร้านแรกวันนี้นะเปิดหัวด้วยนมโรงเรียนนะครับ
ไม่ใช่ไมโล
เป็นไงบ้าง เออไมโล เออเฮ้ยต้องพูดผิดว่าเป็นไมโลโรงเรียนนี่ไง
รถโรงเรียนใช่ที่เป็นกินกันสมัยวัยเด็ก
อืม อ่าเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไหนแม่ชิมมั่ง
ให้แม่ชิมบ้างเป็นไงอร่อยไหม
อืม
นะโดย
รสชาติไม่หวานด้วยนะ
กินด้วย
มาเดินมาหน้านี่
เดี๋ยวแม่หยิบให้
พี่เมิร์คครับ
ครับ
ร้านที่สองที่เรามากินคือร้านอะไรครับ
นาดูชิ
โอ้โหต้องขนาดนี้เลยเหรอ
พอไหมอ่ะ
นี่นะซูชิเต็มเลย มามัมซูชิไหม เออ
แม่อยากกินถังหูลู่อยากลองอ่ะไม่เคยกินอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นผลไม้เคลือบน้ำตาล
เหรอ
ใช่
ไป
เราจะซื้อขาขากลับไหมหรือว่าซื้อเลย
ไปไป ก็เดี๋ยวซื้อขากลับก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปก่อนที่เมืองมีป๊อปคอร์นด้วย
ป๊าป๊าแจงรอนมันคืออะไรหรอ
ฮะ
แจงรอน
น่าจะเป็นทอดมันย่างป่ะ
อันนี้มันเป็น gift shop
เฮ้ยไปนู่น กินไหม
ลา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 ฉันจะพัดไป ชูดู
อมรรัตน์ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังเจ้าแรกเจ้าเดียวในภาคใต้เจ้าเก่าดั้งเดิมจากหาดใหญ่รับเหมางานเลี้ยง
โอ้ยตอนนี้เรามาเดินมาถึงร้านไหน
ดอกใหญ่
ร้านสาม
ใช
เป็นไร
เลือ่กได้เลย
พิซซ่าญี่ปุ่น
มีรางวัลทุกดอก
นี่
เนี่ยพี่เมิร์กเอาหน้าไหนพี่เมิร์กอยากกินหน้าไหน
นะพี่หนึ่งดอกก็มีรางวัลนะคะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงพิซซ่า
ดอกห้าสิบเจ็ดดอกร้อย
เนี่ยหน้าหน้าอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยหน้าเยอะเลย
โอ้หน้าต้นตำรับอะน่ากิน
ห้าดอก
เอาอะไร
น่า
สะสมกันได้บวกรวมกันได้นะคะ
เอาอะไร
นี่นี่ต้นตำรับเนาะ
ดอกหนึ่งคือพวงตรงกลางดอกสองเป็นพวงด้านข้าง เป็น อยากได้ตัวไหน ซัมเบ้ที่เยอะตุ๊กตาใหญ่จิ้งหรีด
ถัดถัดมาจากร้านนี่จากร้านนี่เป็นร้านหมึก
ระวังรถ
ใช
ย่างเลย
นะพี่ระวังรถนะ
่
โหน่ากินนะดูดิ
ไม้ละยี่สิบแต่ถ้าเป็นไข่หมึกจะยี่สิบห้าเขาบอกเป็นไข่หมึกแท้
อ๋อ
ดอกสามด้านล่างเดิน
ด้วยนะ
เอาเอานี่เอาคางมันอะ
เลือกเลย
เอาคางนะเอากี่ไม้
ด้านล่างสามดอกทุกพวงดอกอะไรได้หมดค่ะได้หมดเลย
เอาสัก เอาเอามาสี่ไม้ก็ได้
ฮะ
สี่ไม้
บวกต่อบวกเพิ่มตาเพิ่มได้ได้ บวกรวมได้รวม
อร่อยไหม
อืมอืม
จิ้มเผ็ดไหม
ได้อยู่
รวมได้สะสมได้ค่ะหนึ่งดอกมีรางวัลนะคะ
อร่อยเนาะ
อืม
หนึ่งดอก
อืม อร่อย
มันเป็นหมี่อ่ะ
ใช่
สองดอกห้าสิบค่ะสอง
แต่ว่า
อร่อยแล้ว
ร้อยค่ะไม่ได้เลย
แต่ว่าที่เขาไม่หวานอ่ะมันเป็นเปรี้ยวเผ็ดไปเลย
แปดหนึ่งดอกจะได้เป็นพวงตรงกลางนะคะหนึ่งดอก
อ่าใช่แต่ก็โอเคนะ
ดอกใหญ่สุดเลยค่ะใหญ่สุดเลยตุ๊กตามีหลายไซส์นะมีสามดอกห้าดอกเจ็ดดอกสิบดอกยี่สิบดอกเป็นจัมโบ้ตัวใหญ่เลยค่ะ
เอาสีเหลืองค่ะ
ร้านบะหมี่เกี๊ยวก็ขายดีนะเนี่ย
สะสมปลาลงบวกรวมนับลูก
เนี่ยครับเพื่อนๆดูร้านเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนะ
หนึ่งดอกมีรางวัลแน่ๆค่ะหนึ่งดอกมีรางวัลแน่ๆปลาได้เล่นได้ค่ะปลาได้เล่นได้
คนเข้าเยอะเหมือนกัน
นี่ค่ะ
สะสมนับรวมบวกรวมกันได้นะคะ
ไป
เลือกลูกดอกมีรางวัลแน่ๆที่หนึ่งดอกมีรางวัลแน่ๆปลาแค่แปดพอปลาแค่แปดพอ
เหมือนกันไหมคะ อ๋อเอาอันนึงค่ะข้าวเหนียวห่อ
อ่าแปดเยอะตุ๊กตาใหญ่ขึ้นอีกสองดอกใหญ่กว่า
เป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาท
สองดอก
คืออะไรอ่ะ
อันนี้แปดสองเออคือพวงหมู
หมู หมูแดดเดียว
เป็นหมูปลาร้าปะ
อ่าหรือถ้าพี่ปลาเพิ่มแล้วใส่หนึ่งดอกก็บวกเป็นสามดอก
ไม่ไม่ปลาร้าใช่ไหม ไม่ใช่ปลาร้า
สะสมได้อีกที่เลือกสองดอกก็ได้
ร้อนมากเลยอ่ะถ้าไม่ร้อนดีมาก
เพิ่มบวกต่อรวมได้ค่ะได้นะคะสามดอกห้า ห้าดอกได้โบนัส
น่ากินมากเลยเขาบอกว่ามันเยอะด้วย
ดอกสิบดอกอันนี้ยี่สิบดอกเป็นจัมโบ้
ชอบตรงมันเยอะ
บวกได้เลย
วันนี้เราจะพาพี่เมิร์กกับน้องเมกมาเสี่ยงโชค จับฉลากพาโชคดูซิจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่หรือเปล่า
อ่ะพร้อมจับไหม ปลาลง
เอากี่เบอร์ สิบสองเบอร์พอไหม สิบสองห้าสิบพอแล้ว
พอพอ
สิบสองเบอร์พอ
อ่ะเดี๋ยวไปพี่มดไปจับลูกไปไปช่วยแม่อยู่กับป้าป๊า ไหนอยู่กับป้าป๊า อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแม่นุ่นไปเอาเบอร์แป๊บหนึ่งนะครับ นู่น
ทั้งหมดสิบสองเบอร์นะเราจับมา
อ่ะพี่เมิร์กพี่เมิร์กจับเองไหมลูก จับเองใช่ไหม อ่ะดูดิว่าจะได้ไหม
ต้องช่วยกันหานะ
เออ น้องเมย์ก็เอาใจช่วยอยู่
สามหนึ่งเจ็ด
ฮะ
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
มีแต่แบบอย่างเมื่อกี้
อ่ะ
ของของเราอ่ะ มัน สี่เจ็ดหนึ่งอย่างเงี้ยแต่เขามีเป็นเจ็ดสี่หนึ่ง
อ่ะ อ๋อเล็กโคตรเหรอ
คือโต๊ดกันเออใช่เออเราสงสัยสงสัยเอองง
อยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงนะ
อดได้เลย
อยู่ อยู่เป็นครึ่งชั่วโมงคือไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
เออเซ็งมาก
ไปกลับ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 
หรือไม่อีกอย่างหนึ่งคือเราเบอร์หาไม่เจอ
เออโอเคโอเคครับ เอาสองลูกไปเมื่อกี้มา
หยิบมาลูกหนึ่ง
อย่ามาอย่ามา มาแล้วลูกหนึ่ง
เขา
มาลงลูกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกไปอีกลูกหนึ่งลูก
บวกรวมปลารวมนับรวมได้สะสมได้ค่ะ
ได้ไหม
มาค่ะหนูเลือกเลย
อ่ะได้ป่ะ
เสียดอ่ะไม่ได
ไป้
อ่าได้คนละตัวได้คนละตัว
ไปไปไป
เสียดายเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
โคนได้คนมัน
สั่งอะไรไป
บวยน้ำผึ้งมะนาวโซดา
นี่ น่ากินเนอะ
ใช่
โอ้ยอร่อยเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ไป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 
น้องเมก อะไร น้องเมกครับ อะไรลูก
บ้า
อะไรครับ อะไรลูก อ๋อไม่เป็นไรลูกไอ้ พี่เมิร์กเหนื่อยไหมมาเดินวันนี้ ไม่เหนื่อยเนอะ
หนูจะไปเล่นสนามเด็กด้วย
อ่า สองจะแวะไปเล่นสนามไปเล่นด้วย
หนูจะไปเล่นทำไมอ่ะ
หรอ
อู้
คือทำเสียงสองได้ไหม
อ่ะ
ครับลูก
บัน บ๊ายบายเล่น
จุ๊บจุ๊บก่อนทำจุ๊บจุ๊บก่อน อะไรไม่เอาไม่เอา อ่าสวัสดีพี่ๆทางบ้านกัน สวัสดีครับไป อันนี้เรามาแวะซื้ออะไร
เกี๊ยวทรงเครื่อง
เกี๊ยว นี่ครับ
ได้เยอะ
เกี๊ยวกับทอดมันกุ้งเนอะ
ป๊าป๊าต้องกินเลย
ได้มาเต็มเลยทั้งเกี๊ยวทรงเครื่องแล้วก็อะไรนะทอดมันกุ้งพี่เมิร์คเขาอยากกิน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินกันทีเดียวไป
ใช่เราไปหาที่นั่งตอนนี้ได้ของกินเต็มไปหมดแล้วนะ
ตอนนี้ โอ้โหเยอะมากตอนนี้คือว่าประเด็นหลักอะคืออะไรรู้ไหมอยากได้ไก่กับหมูสเต๊ะแต่หมูสเต๊ะเราอยู่ข้างหน้าเจอแล้วแต่ไก่ยังไม่เจอเนี่ยดิ
ก็เจอแล้ว
ไก่อะ
ใช่ไหมอะ
ฮะ
ใช่นี้ไหมอะ
ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ร้านอะไรไม่นุ่น
เออถังหูลู่
ฮะ
ถังหูลู่
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นผลไม้เคลือบน้ำตาลนะป๊าป๊า
อ๋อผลไม้เติม
สองไม้
เอาลองดู
กระเพาะปลากระเพาะปลาได้ไหม
อะไรนะ กำลังจะซื้อจะซื้อผลไม้
ถังหูลู่ ได้กระเพาะปลาเฉย
เจอว่าปลาเฉย ไม่มีคนเลยนะ
ใส่แก้วไปเลยไหมอะ
ตอนแรกมา เราใส่อะไรไปเลยก็ได้
ใส่แก้วไปเลยได้ไหม โอ้ยอย่าบีบเล่นครับเดี๋ยวมันพัง
ไป ไปลูกไปไปคือไปนี่ได้มาแล้วหมูเต๊ะ
หมูสะเต๊ะใช่น่ากินมาก
ตั้งใจจะกินหมูเต๊ะกับไก่แต่หาไก่ไม่เจอ
ไปแล้วเดินไปกินในสวนสาธารณะ
ไม่รู้ว่าไก่อยู่ไหน ไปไปไป
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ครับเต๊ะ เอาน้องเมฆมามัมหน่อย โอเค อร่อยไหมเห็นไหมเมื่ออร่อยไหมลูก
โอ้อันนี้ไม่พูดไม่จา
ไปน้องเมฆอร่อยไหมลูกน้องเมฆก็หม่ำๆแล้วเนอะหม่ำๆหิว หิว
เพื่อนๆดูเน้นๆ
โอ้โห
เพื่อนๆดูเน้น
อืมน้ำมันกุ้งอร่อยไหมครับ อร่อยนะ
ๆอืม
หิวด้วยนะครับพี่เมืองอะ
อ่ะโอเคน้องเมฆ
น้ำตาลคือผลไม้ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผังถูลูก
โอ้โหอร่อยเลยมันมันคืออะไรสีเขียวนะ
องุ่น
องุ่นก็เป็นไอ้เนี่ยเออเป็นเป็นแซมแมคคัสแน่เลย อืมแล้วก็อันนี้อันนี้
องุ่นแดง
อ๋อองุ่นแดงใช่ไหม อืมอร่อยไหม
ดู
เดี๋ยวแม่กินองุ่นแดงแม่ให้ป๊าป๊าชิมใส่มะขัด อืม
อ๋อนี่อ่ะ
แป้งเขาก็เหมือนพวก โอปันยากิอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดเลยแบบป๊าป๊า
อืม นุ่มๆกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม เป็นแบบนั้น
อืมอืม อร่อย ไส้เขาอร่อย
อืมอืมอืม อืม
หมูสะเต๊ะสามย่าน
หมูเต๊ะสามย่านนี่ป๊าป๊าบอกเลยนะว่า เขาเป็นทีเด็ดเลยนะ
อันนี้ใช่ไหมที่แบบป๊าตามหา
ใช่ใช่กับมิยิ่งไก่อ่ะเราไม่แน่ใจเราเรา
เราไม่รู้ว่าร้านไหน
เราดูไม่ดีใช่ นี่นะครับดู
แต่หมูสะเต๊ะนี่สามย่านเดี๋ยวนะไหนแม่ขอซูมดูหมูสะเต๊ะ
แน่นอน นี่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 
โอ้โห น่ากินมาก
นี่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 น่ากินมาก อร่อยด้วย ครับ อือหือ
เป็นไง
อร่อย อืมไออาด อือหือ
โอ้ยถ้ามีช้อนก็ดีนะกินอาจารย์ได้มันเต็มคำ
อืมอร่อยเลย กินกาจานนะ
โอเค ใช่ไหมป๊าป๊าตอนแรกที่เราเข้ามาเนาะคือคนเยอะมากคนต่อคิวเยอะมากเลยเอ้ยเดี๋ยวขากลับค่อยซื้อเพราะเขาอยู่
อ๋อ อร่อยมาก
เขาอยู่ทางเข้าด้านหน้าเลยนะเข้ามานี่คือเจอเขาเลย
ใช่ ใช่
อร่อยก็เลยพอกลับมาอีกรอบนึงไม่มีคนแล้วเลยได้ซื้อ
อืม ใช่อร่อยครับอร่อยต่อไปเป็นแม่นุ่นชิมมั่ง ไง นุ่ม
อืม
อร่อย
หมูนุ่มมาก
อร่อย
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก ดู ไง อือ
อร่อยอร่อย
แน่นอน
รสชาติแบบน้ำจิ้มก็อร่อยนะ
อืม
อืม
นี
ว้
่
อันนี้นะ
าว
ดู
เราได้นะ
น่ากินมาก
อันนี้เพื่อนพ่น
รสต้นตำรับนี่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 อ๋อนี่ไงอู้ไข่กุ้งคือคือเครื่องเขาแน่นเนาะ
ไข่กุ้งนะ อืม
อ่าไหนจัดคำโตๆให้กิน
นี่ดู นี่ดูมีไข่กุ้งด้วยดูอ่ะ
ให้ดู อือหือโอ้โหป๊าป๊ากินทีนึงครึ่งคำแล้วอ่ะ
อืม
อื
อันนี้ใช่นะ
ม
รสชาติ
รสชาติเหมือนทาโกเขาเรียกว่าแต่ว่าทาโกมันกรอบๆใช่ไหม
อ่า
อันนี้มันยังไม่กรอบ
มันจะนุ่มๆ
อืม
แต่เป็นซอสซอสทาโกเลยใช่ไหมป๊าป๊า
เริ่มนุ่ม ประมาณนั้นนะใกล้เคียงใกล้เคียงทาโก แต่อร่อยอยู่ เนี่ย แบบไหม
ข้างในเขามีไส้เขาเป็นไส้กรอก
อืมอ๋อไม่ใช่น่าจะเป็นแฮมเป็นอะไรหรือเปล่า
เอาเหรอ
อืม
อืม
ป๊าป๊ากลับไปไม่รู้สึกอ่ะ
แล้วเขาก็มีผักด้วยนะ
อืมอืม
มันต้องกินผักเพราะว่ามันแข็งแรง
อื
อืมอร่อยไหม
ม
ก็ได้อยู่นะ
ก็แปลกๆเลย
อืมเราแบบนี้ไม่เคยกิน <laughs> โอเคครับวันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับพาลูกออกมาเที่ยวงาน เอ่องานกองข้าวสารนะ
ไม่ใช่ไม่เขียนมาก ของ
อ่าโอเคครับวันนี้ก็นะงานกองข้าวศรีราชานะครับก็สนุกสนานเลยพาลูกมาเที่ยวเล่นนะครับพี่เมิ้งเหนื่อยไหมลูก
ของกินเยอะมาก
อืม
ของกินเยอะจริง
ของกินเยอะมากนะครับก็ก็ถือว่าโอเคอยู่
เอ้ยเนี่ยเขามีพวกอะไรนะ มีคอนเสิร์ตด้วยนะ
อ๋อคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตน่า
มีทุกคืนเลย
น่าอยู่ไหนสุดนะ
ใช่ มีทุกคืนแต่แต่ละคืนก็จะวนศิลปินไปเนาะ
อืม อืม
ต้องไปดูว่ามีใครบ้างไม่ไม่แน่ใจ
เรา เราเราก็ไม่ได้เน้นคอนเสิร์ตนะ
ใช่แต่ก็เผื่อเนาะเพื่อนๆอยากใครอยากจะมาดูก็มาดูได้
เราเรา อืม เราเราเน้นกินนะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้คลิปจบแล้วครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วครับ